สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับพวกเรา TELEx TELEx ค่ะ
TELEx TELEXs ครับ
ยังจำได้ไหมเรื่องราวที่ผ่านมา It might not be the right time I might not be the right one.
ก็สำหรับ ห้า ศิลปินที่มาแรงในตอนนี้นะคะ อันดับแรกเลยวงพี่เราเอง
ใช่ครับ
ขาดไปไม่ได้นะคะ เขาอยู่ข้างหลังนี้เลยนะคะ แอบมองเขาได้นะคะ นี่ ผู้ชายคนนี้นะคะ จากวง temp นะคะ
With a myriad of sorrows.
It's not a big deal.
Can I be your favorite pop star? At least just for a while.
ต่อไปต่อไปอะ
นี่ครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ
นี่วงนี้
Summer Days
Summer Day ครับ
แล้วคนที่เธอคุยกันกับเขาเมื่อวานนี้ ราตรีคืนนี้ฉันคอยเวลานาน เพื่อความสุขของฉัน
Next station
ก็ต้องเป็น Moving and Cut ครับ
นี่
ไปอยู่กับเขาเธอ เธอ ไม่ต้องมาพบเธอ ไม่ว่าเธอแค่สงสัย หรือเป็นห่วงฉัน จากวันนี้
ก็เรามาเปลี่ยน feel กันบ้างนี่ ขาดไปไม่ได้เลย เป็นแบบพี่น้องเราเลย
ใช่ครับ
bombattrack นะคะ
แม่งบ้ายอไอ้พวกมีอำนาจพวกแม่งก็บ้ายอทำเป็นตีหน้าเซอร์กูอยากจะก้านคอกำหนดลมหายใจแล้วใส่ที่ต้นมึงต้องเข้มแข็งแม้ในใจจะอ่อนแอยืนไม่แข็งข่าวที่มีแม้ไม่มีใครเหลียวแลใครจะมองยังไงไม่ต้องสนไม่ต้องแคร์
ต่อไปนะคะ ขาดไปไม่ได้เลย อันนี้เป็นวงแบบน้องใหม่หน้าใหม่มาแรงนะคะ ก็คือวง daynim นะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ
When you're feeling sick and tired of all the talks you've had in your life, take deep breaths.
Forget the whole time, everyone my party you. The let all the less who did you muse? Do you know that every single try when you know it?
ก็ตอนนี้นะคะฝากผลงานด้วยนะคะ ก็เป็นศักราชใหม่เราเปิดด้วยเพลงดวงดวงดวง แล้วก็เพลงที่ สอง จากอัลบั้มใหม่ของพวกเราก็เป็นรถไฟเที่ยวสุดท้ายนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะช่องทางการติดตามอ่าต้องมาที่คนนี้เลย
อ่า Facebook Instagram YouTube ครับ TELEx TELEXs Twitter ด้วยครับผม
มีอะไรอีกค่ายอะไร
ช่อง Wafer Wafer Record ครับผม
อ่าประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตรวจดูว่าดวงของราศีเรานั้นเป็นอย่างไร